ผมสุภกรเจรวัฒน์ชื่อเล่นชื่ออาร์มครับ ก็ถือว่าเวทีนี้เป็นเวทีแรกตื่นเต้นมากๆเลยครับ ผมจะเป็นคนที่เต้นอยู่แล้ว เปิดเพลงมาเพลงอะไรก็ได้ เราสามารถเต้นสดขึ้นมาเลยครับ มันก็มีความไม่มั่นใจอยู่ระดับหนึ่ง เราคิดว่าถ้าทางการเห็นว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันดีนะ แล้วเรายังไปสามารถปรับพัฒนาได้ จนที่ระดับเฮ้ยมันเปลี่ยนไปเยอะเลย ผมคิดว่าผมมีโอกาสเข้ารอบครับผม
สวัสดีครับ ผมท็อปณัฐตันเจริญครับ ใช้เวลาเตรียมตัวเดือนครึ่งครับ กรรมการบอกว่าทุกอย่างดีแล้ว แต่ท็อปไม่ได้กินข้าว เหมือนจะเป็นลม แต่เราก็ทำเต็มที่ ความมั่นใจที่จะเข้า 25 คนก็ 100%ใครที่กำลังติดตามท็อปอยู่ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
ธนาโชติแฟร์สันเทียครับคือหมายเลขที่ 13 นะครับก็เป็นเลขที่นำโชคผมมาโดยตลอดนะครับได้มงทุกเวทีการประกวดที่เป็นหมายเลขที่ 13 ทุกๆ อย่างมันก็ขึ้นอยู่กับ mindset ของเราต้องมั่นใจแล้วต้องกล้าลงมือทำอย่างเกินร้อยครับ
สวัสดีครับผมแอลวิทยาสุวรรณเทพครับ ก่อนเข้าไปนี่คือหัวใจเต้นตุบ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 เต็มที่แล้วพี่เต็มที่แต่ผมเชื่อว่าผมยังพัฒนาขึ้นไปได้อีก มั่นใจว่าตัวเองทำได้สามารถผ่านเข้าไปในรอบ 25 คนได้
สวัสดีครับผมออฟเจษฎากรศิริพรเขตครับตั้งแต่ผมรู้ว่ามีการจัดการแข่งขันประกวดขึ้นใช่ไหมครับผมก็ฟิตหุ่นมาครับเตรียมหลาย ๆ เรื่องครับทั้ง mindset แล้วก็ความมั่นใจของตัวเองครับที่จะมาแข่งขันในครั้งนี้ครับ
กนวัฒน์เกื้อกาญจนาภรณ์ชื่อเล่นชื่อกันครับMI6 เป็นรางวัลพิเศษของทางคณะกรรมการครับ เป็นรางวัล Fast Track ไม่คิดว่าจะได้เลยครับ แล้วพอมันได้มันแบบน้ำตาจะไหลตอนแรกแล้วขนลุกแบบลุกสู้เลยอยู่ในห้องอะครับ อาจจะเป็นเพราะผมเป็นตัวเองกรรมการให้ทำอะไรผมก็สามารถทำได้หมดครับ จุดเด่นของผมก็คิดว่าเป็นเรื่อง body ครับหุ่นของผมดีครับ ตอนแรกก็ไม่ค่อยมั่นใจครับ แต่พอได้รางวัลนี้แบบเกินร้อยครับ
ชื่อนายชนลสิทธิ์พงษ์ละแมนชัยครับ ก็คือทำเต็มที่แล้วมั่นใจในตัวเองที่เราพูด แล้วก็โชว์ความสามารถที่เรามีความหวังครับผมว่าต้องติดแน่นอนครับ
สวัสดีครับต่อนะครับสุรศักดิ์เมืองแก้วตื่นเต้นมากเลยครับตอนนั้นเราคิดว่าเราคงจะไม่มีโอกาสแล้วเพราะว่าคณะกรรมการเขาก็สัมภาษณ์ผ่านไปหลายคนแล้วครับเป็นรางวัล Fast Track แบบนี้ก็ทำให้เราฮึกเหิมแล้วก็เตรียมพร้อมครับที่จะเข้าสู่การเก็บตัวในรอบ 25 คนสุดท้ายครับ
สวัสดีครับ ชื่อนิวนะครับนิสวาจันทร์สีทองครับ ก่อนเข้านี่คือใจเต้นระรัวมาก แต่พอก้าวเท้าเข้าไป คือเอารอยยิ้มของตัวเองเข้าสู้เลย ก็คือเดินเข้าไปแล้วยิ้มให้กับกรรมการทุกคนเลย feedback ที่ได้กลับมามันดีเกินคาดก็เลยมีความมั่นใจที่จะต้องเข้ารอบ
สวัสดีครับ ชื่อฟินครับ รู้สึกได้ประสบการณ์แล้วได้คำแนะนำที่ดีจากกรรมการครับ ปกติจะอยู่ใน safe zone ของตัวเองครับ ความมั่นใจมาเต็มร้อยครับ ที่จะติด1ใน 25
สวัสดีครับผมอุ้ยนะครับนายณัฐศักดิ์พุ่มน้อยนะครับตื่นเต้นไม่หายครับตอนนี้ยังตื่นเต้นอยู่ครับพอกรรมการบอกว่าเราสัมภาษณ์เสร็จเราโล่งแล้วแต่มันมีเซอร์ไพรส์ตรงที่ว่ากรรมการเดินออกมาครับแล้วก็บอกว่าคุณได้ MI6 อ่ะผมก็เข่าทรุดเลยผมว่าเฮ้ยได้จริงเหรอน้ำตาแทบจะไหลเลยครับผมจะกลับไปพัฒนาตัวเองต่อไปปรับปรุงให้เรามันดีขึ้นครับ
สวัสดีครับ ผมทิวครับ ก็อยากจะมาหาประสบการณ์ใหม่ๆ พร้อมที่จะลองเรียนรู้ทุกอย่าง ผลออกมาเป็นยังไงก็ถือว่าเราได้ลองทำแล้ว ก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ผมก็จะทำให้เต็มที่นะครับ
ชื่อนายพงศพรสิทธิสุดนะครับผมก่อนเข้าไปขาสั่นครับไม่กล้าแล้วก็กลัว แต่พอเข้าไปครับผ่อนคลายทุกคนเป็นกันเองหมดเลยครับ แล้วเราก็ได้โชว์ออกมาด้วย ผมตัวเล็กไปสำหรับเวทีนี้ที่มีคนร่างกายสตรองกันหมดเลย ถึงผมตัวเล็กนะครับ แต่ใจผมเกินร้อยครับ ฝากติดตามให้กำลังใจผมและเพื่อนๆ ทุกคนที่เข้าประกวดด้วยนะครับ